มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่น AMANO-i มอเตอร์ สามพัน วัตต์ ความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งได้ไกล หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อชาร์จ จดทะเบียนได้ ขับเร่งแซงเร็ว ขับสนุก เหมาะสำหรับวัยรุ่น แบตเตอรี่สามารถยกถอดออกมาชาร์จได้ กุญแจรีโมทคอนโทรล ยางล้อแม็ก ทั้งหน้าหลัง เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสาม นิ้ว โช้คอัพเป็นแบบคู่ DISC เป็น DISC เบรกทั้งหน้าหลัง ไฟหน้าไฟท้าย ดวงใหญ่ ส่องสว่างเห็นได้ชัด เบาะที่นั่งพอดี การออกแบบสำหรับเป็นรถสไตล์สกูตเตอร์ ซึ่งทรงสมัยใหม่ น้ำหนักเบาขนาดพอดีตัวสำหรับคนไทย มีความคล่องตัว ก็ผลทดสอบความเร็วจริงๆแล้วเนี่ย ที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย วิ่งได้เกือบถึงนะครับ เกือบถึง สองร้อย กิโลเมตร อันนี้ทางเราทดสอบจริงๆนะครับ แต่ว่าในข้อมูล Data อาจจะบอกว่าสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ย เผื่อไว้ แบตเตอรี่นะครับจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน เจ็ดสิบสอง โวลต์ ห้าสิบ แอมป์อาวร์นะครับ ซึ่งรุ่นใหม่ จะชาร์จได้ถึง สามพัน ครั้งนะครับ ก็คือ ก็คือถ้าเกิดชาร์จทุกวันเนี่ย ได้ถึง สิบ ปีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งปกติแบตเตอรี่แบบลิเธียมโดยทั่วไปเนี่ย จะชาร์จได้แค่ประมาณ หนึ่งพัน ครั้งนะครับ แต่ว่าของเรานี่จะเป็น เป็น เป็นนวัตกรรมที่แบบนานขึ้นครับ ส่วนการชาร์จไฟเนี่ย ประมาณ หก ชั่วโมง หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ถึงเต็มนะครับ น้ำหนักตัวรถเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย กิโลพอดี ร้อย หนึ่งร้อย กิโลกับ หนึ่งร้อยห้า กิโลกรัมนะครับ ก็บรรทุกคนได้สองคนนะครับ สามารถปีนเขาได้ สามารถปีนเนินได้ ก็ประมาณ ยี่สิบ องศา จดทะเบียนได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ก็สามารถที่จะสั่งจองได้เลยนะครับ ซึ่งราคาเปิดตัวเนี่ย จะอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน บาทถ้วน รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับ คราวนี้มาดูค่าไฟนะครับ ก็ค่าไฟเนี่ยถ้าเกิด ที่บ้านใช้เดือนละห้าร้อยครับ ซึ่งซึ่ง เรทต่ำสุดเนี่ย ก็ หนึ่ง ยูนิตเนี่ย หรือว่า หนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง หนึ่ง กิโลวัตต์อาวเนี่ยที่ ค่าไฟถ้าเกิดอยู่ที่ สองจุดหกสาม บาทต่อยูนิตเนี่ย ครับ ก็ผลคำนวณแล้วก็คือว่า แบตเตอรี่ หกสิบ แอมป์อาวเนี่ย ชาร์จเต็มเลยเนี่ย จะ เสียค่าไฟ สิบ บาทนะประมาณนี้ครับจากการคำนวณ ทางทฤษฎีแล้วก็ วัดจริงนะครับ วัดโดยใช้ มิเตอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าไฟเนี่ยก็จะ ประมาณ ห้า สตางค์ ต่อกิโลเมตรก็ถือว่าถูกมากนะครับ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยปกติก็เกือบบาทหนึ่งแล้วครับ ต่อกิโลก็ ประหยัดได้ถึง สิบถึงสิบห้า เท่าเลยนะครับ จากการคำนวณคร่าวๆนะครับ อันนี้อันนี้ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับรถ น้ำมันแต่ละรุ่นเปรียบเทียบกัน หรือว่าค่าอัตราเรทค่าไฟที่ใช้นะครับ ส่วน option อย่างอื่นๆ เช่นสามารถจูนกล่องได้นะครับ ให้มีความเร็วเพิ่มขึ้นถึงร้อยกว่ากิโล ร้อยสิบ หรืออาจจะถึง ร้อยยี่สิบ ติดเครื่องชาร์จเร็วได้นะครับ คือชาร์จที่สถานีเนี่ยจาก สิบ ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ภายใน สามสิบ นาที เป็นนวัตกรรมที่ทางเราคิดค้น หรือว่าติดเครื่อง กำเนิดเสียงสังเคราะห์ก็ได้นะครับ จะ ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับ แล้วนอกจากนั้นที่เจ๋งก็คือว่า แบตเตอรี่สามารถติดได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์อาวเลยทีเดียว ซึ่ง จะ วิ่งได้ไกลถึงประมาณ สามร้อย กว่านะครับ กิโลเมตรต่อชาร์จนะครับ ที่ความเร็วประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ยนะครับ ต่อเนื่องนะครับ ก็เพิ่มงบอีก สามจุดเก้า หมื่นบาทนะครับ ก็จะ ทำให้ได้วิ่งได้ไกลมาก แต่ว่าแบตเตอรี่ใหญ่เนี่ยจะติดอยู่กับตัวรถเลยนะ ไม่สามารถที่จะ ถอดได้ก็ คือหรือว่าจะใครจะเพิ่มความเร็วสเปคเป็น เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ติด เปลี่ยนมอเตอร์เป็นสัก ห้าพัน วัตต์อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเพิ่มงบหน่อยหรือว่า ถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชาร์จเลยอย่างเงี้ย ไรเดอร์ก็น่าจะเหมาะสม ก็จะน่าจะเป็นรถที่ความเร็วสูงแล้วก็ ระยะไกลมากนะครับ ซึ่ง นำเสนอ สู่ตลาดนะครับ ด้วยนวัตกรรม แบตเตอรี่ของ แล้วก็ ตัวชาร์จเร็วนะครับ ชาร์จได้ไว ใครจะเอาชาร์จได้ไว ได้เร็วก็ได้